สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทำอะไรคะนี่ บาร์บีคิวนะคะแต่ตาพาเบิงเด้อ นี่จีโน่ฮ้อนมากเลย มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่า เดี๋ยวจะมีญาติมานะคะ ก็ social distancing ได้ไหมเนี่ย รักษาระยะห่างนะคะ เดี๋ยวเปิดให้เบิงเฮ็ดอีหยังแหน่นะคะ เตาบาร์บีคิว นี่ ย่างซี่โครงหมู แล้วก็สิมีซุมเนื้อซุมมีหยังอีกนะคะเพราะถ้าเราแต่ว่าถ้าเรามาเฮ็ดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ รับมื้อนี้ก็สิมีญาติมา อันนี้ก็หลังบ้านนะคะ เป็นหลังบ้าน ถ่ายจากมุมหลังบ้าน <laughs> อันนี้ก็อัน เอิ้นว่าหยังอะ ฉลอง อ่า เดี๋ยวอาทิตย์นี้เด็กน้อยก็สิเปิดเทอมแล้วจ้ะ ก็เลยเอิ้นลูกหลานมา ซุมหลานซุมพี่น้องมากินอิหยังกันจั่งซี้นะ ปกติก็เป็นจั่งซี้อยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งจีโน่เสียงสะ เสียง เสียงหอบจีโน่นี่เป็นตาบ่ยั่งบ่ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ คันแม่นเทียบเป็นองศาเซลเซียสก็อยู่ประมาณสามสิบแปดพู้นล่ะ ร้อนแรงสี่สิบพู้นละมั้งนี่ ระอุมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในร่มนะคะ นั่งแต่กินหมูย่างนะคะ หมูย่างมีเนื้อย่างมีสเต็กมีหยังนะพี่น้อง อันนี้ก็สิมี อ่า ญาติอยู่ข้างในบ้านย่านะคะ แม่ย่า หลานจั่งซี้นะ เด็กน้อยก็สิมีคนมาอีก อ่า มาฉลองกันก่อน ก่อนโรงเรียนหน่อยสิเปิดเนาะ แล้วก็ให้เบิ่งนี่เป็นชีวิตแบบไอ้บ้านๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีสิให้เบิ่งอันนึงก็คือนำเสนอมากเลย ท่านาน ต้นกล้วยในตำนาน กล้วยเคี่ยนี่เคี่ยที่สองแล้วเด้อ สิบอกให้ เคี่ยที่สองแล้วเห็นบ่ นี่ ย่างหรูเลย มันสิไอ้กอกล้วยกอนี่ถ้าสิเว้าให้ฟังมันเป็นแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังอะ หนูทิ่มไปซื่อแหม ทิ่มไอ้กอที่ตั้งใจปลูกน่ะ ตั้งใจปลูกอยู่พุ่น แต่ว่ามันตายแล้ว ไอ้กอนี่บ่ได้ตั้งใจปลูก มันเอามาสองหน่อจากบ้านแม่ย่าน่ะนะ กอนี้บ่ได้ตั้งใจปลูก เพราะว่ามันคิดว่ามันบ่ยั่งดอกจั่งซี้นะ ก็เลยเทออกจากกระถางแล้วก็เอาทิ่มไว้ มันก็แตกขึ้นมาพี่น้อง อันนี้คือแบบได้หลายได้แบบ แบบว่าจั่งใดล่ะ เกิน เกินคาดนะแหม อิหยังที่เราบ่ได้ตั้งใจนะมันสิขึ้นมาเด้ เห็นบ่ อันนี้ก็จักว่าเคี่ยอิหยังบ่คือจั่งเคี่ยบักแตงหนูก็บ่กล้าถอนทิ่มนะคะ แตงสะระแหน่หนูนะคะ อันนี้ให้ลูกให้อิหยังแตกหน่อแตกแหนงข้างพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็เป็นต้นบักกูดหนู ห้างนกป่านศาลพระภูมินะคะ เดี๋ยวสิได้ย้ายไปข้างหลังแล้ว เพราะว่าเขาหาอาหารบ่เห็น นี่ ว่าสิเอามาให้นกอย่างดีนะคะ นี่ นำเสนอมากเลย ต้นกล้วยหนูแบบบ่ได้ตั้งใจ อันนี้เอิ้นว่าต้นกล้วยในตำนานนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อุปกรณ์ในการทำบาร์บีคิวนะคะ แดดแบบ แดดแบบ โอ้โห ตายขึ้นเลยอะ ย่างแดดเลยอะ ไอ้หยังแหน่บุญนี่ของคาร์ลอตนะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดเพิ่นก็เอาออกมาใส่แล้วเพิ่นก็รักษาอย่างดี จีโน่ไหวไหมลูก จีโน่ครับ มื้อเช้ามีสร้างวีรกรรมมีหยังลูกมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่นะครับ มีคนส่งอีเมลมาหาแม่นะครับ ว่าจีโน่ไปแล้ว <laughs> ถูกจมนะคะ มื้อเช้านี่เพิ่นลักออกหลังบ้านพี่น้อง เพราะว่าประตูประตูพ่อมันบ่ได้แบบ อ่า เอิ้นว่าหยังอะ ลืมปิดไว้น่ะ ประตูรั้วน่ะ ออกไปเขาเลยส่งอีเมลมาเขาเลยบอกว่า เห็นหมาโตสีอั่นขนสีน้ำตาลน่ะเอิกสีขาวว่าซั่นเป็นพันธุ์พิทบูหมาผู้ใดว่าซั่นระวังเด้อมันหลุดออกมาว่าซั่นแต่แต่ตอนที่ได้รับอ่าอีอีเมลเขาน่ะรับข้อความเขาน่ะจีโน่มันอยู่ในบ้านแล้วไงก็เลยบ่ได้แปลกใจอิหยังแต่เหลียวเบิ่งหน้ามันก็เลยเหลียวเบิ่งประตูอยู่ข้างนอกก็เลยเห็นประตูเปิดอยู่พี่น้อง อันนี้วีรกรรมตอนเช้าของจีโน่นะคะมื้อนี้นะคะ <laughs> ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ เออเวลาอยากออกกำลังกายกับแล่นประมาณจักสิบรอบเนาะครับ แล่นสิบรอบแล้วก็มากัดลูกบอลนี่ล่ะ ลูกบอลใดก็บ่ยั่งมีแต่ลูกบอลตัวนี้ล่ะยั่งแนวอื่นก็คือพังเบิดค่ะบ่เกินห้านาทีอันใดที่เขาว่าของพิทบูก็ซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยซื้อมาบ่พอสองบ่มีสองบ่สองสามนาทีดอกหมุนปุ้ยขนาดลูกบอลมามันยังหมุนเลย นี่ เล่นได้อย่างเดียวคือยางรถยางรถเก่าแล้วก็นี่ล่ะพุ่นอยู่ทางพุ่นสามสี่วงอยู่พุ่นแล้วก็บอลเพิ่นลูกนี่ล่ะ มันแข็งมันกัดบ่ขาด <laughs> ไปเข้าข้างในไปลูกไป You know let's go. แครอทบาร์บีคิวนะคะ โอ้ so why do you do you um you don't put the tent on top of it? สถานการณ์ในบ้านนะคะ นี่หนูนะคะ นี่ลูกสาวคนเล็กนะคะ กินอะไรลูก กินมันนะครับ มันบดอุ้ยยำยำหลานชายค่ะแฟตริก say hi อันนี้ยาค่ะ Hi ยาอยู่ดีนะคะยาลูกชายนะคะ เจเดน say hi
Hi.
เล็กซี่เล็กซี่ Hi หลานสาวนะคะ Beautiful girl นี่ในบ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ยากำลังจะกินนะคะ โอ้
Déjame hacer bacalaíto a ver si me quedan bien.
มีอย่างแม่ อันนี้ยังไม่ทันได้ย่าง อันนี้เป็นเนื้อ
Quizá tiene aceite.
เพิ่นหมักไว้
Búscame un sartén.
เนื้อ What's the steak? อันนี้ไก่น่องไก่หมักใส่ใบอหย่างนั้นนี่ไทม์ใบไทม์อันนี้ก็เป็นคารอทครับคารอทจีโน่เขามาแล้วบ่ไหวแล้วค่ะ